เราก็ออกมาแล้วนะคะ กลับออกมาแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังเดินมาที่รถค่ะทุกคน มาเที่ยวกลางคืนค่ะ มาดูแสงกลางคืนนะคะ แสงกลางคืน สองคนตายาย พากันเดินนะคะทุกคน
Bah, ça, c'est la rue qu'on va au magasin. When you go
Ah, yeah.
the big shopping district, at the corner here. But today it's closed.
อ๋อ ข้างบนนู่นเป็นที่ที่มาเที่ยววันนั้น สองคน สองคนตายายพากันเดิน พากันเดิน ตอนนี้เรามาเดินในเมืองบ้างนะคะทุกคน เดินในเมือง ไม่มีคนนะคะ เงียบ เขาเข้าบ้าน เขาอยู่ในบ้านกันหมด เขาอยู่ในบ้านกันหมด You walk slowly, Jean-Louis. You walk too fast.
I go normal.
Oh, okay, you go first. You go normal. Because you go fast and I have to follow you.
Ah, the woman have to follow the man.
No. No.
Yes, huh?
Not true.
<laughs> Oui. La femme doit suivre son mari.
No. ถึงรถแล้ว คันนู้นเปิดเพลงเสียงดังมากเลย ถึงรถแล้ว แล้วเราก็จะขึ้นรถแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะคะ 1 ทุ่มครึ่งมืดแล้ว ไปขึ้นรถแล้วค่ะ มืดตึ๊บเลย นั่งรถค่ะทุกคน เจอแสงสี สีวิไล เดี๋ยวดู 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 เดี๋ยวดู
Yes,
เมืองเขานะคะ ตอนนี้จะไป กำลังจะกลับบ้าน อันนี้มาเมือง มาเมือง มาในเมืองนะคะทุกคน เข้าเมือง เข้าเมือง เอาเมื่อก่อน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรมีป้าย อันนี้อะไรไม่รู้ มีป้ายด้วย พาชมบรรยากาศยามกลางคืนเบลเยียมทุกคน อันนี้ก็บ้านเมืองเขาก็ปิดกันหมดแล้วนะคะ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ทุกอย่างก็ปิดหมดนะคะ แล้วก็ชมมีแต่รถจอด เพราะว่าหนาว คนก็อยู่แต่ในบ้าน เวลาอาหารด้วย ช่วงนี้ทุ่มหนึ่งอะ เวลาอาหารเย็นด้วย ช่วงอาหารเย็น เราก็มองบรรยากาศ อันนี้อยู่ในเมืองมงนะคะ มงของเบลเยียม ห่างจากบรัสเซลส์ 95 กิโล ห่างจากบ้านที่พักประมาณ 10 กิโล <coughs> ตรงไปก็เป็นศาลากลางไหม น่าจะทางโรงพยาบาล นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นละปัดของปัดของปัดละมง สะพาน ข้ามสะพาน มุดใต้สะพาน ก็เรามาเข้าทางเส้นในเมือง ไม่ออกมอเตอร์เวย์ เนี่ย จะถึงแล้ว ลงสะพานไปก็เข้าเขตแล้ว ตรงสะพานใกล้ๆ เองไม่ไกล ถ้ามาทางเส้นในเมืองไม่ไกล ถ้ามาทางมอเตอร์เวย์รู้สึกจะไกล แกจะชอบเข้าทางมอเตอร์เวย์ เงียบมากเลย ไม่มีคนเลย ไม่มีคนอยู่ข้างนอก อันนี้กำลังขึ้นสะพาน จะพาทางกลับบ้าน แสงไฟรถผ่านมา ข้างๆ ทางก็มืดแล้ว นั่งในรถก็อุ่นหน่อย อยู่ในบ้านก็ทำอาหารอร่อย ผลไม้ก็อร่อย ผลไม้เขาไปทำผลไม้รวมอร่อยนะ ถ่าย ตอนแรกจะถ่ายเหมือนกันนะ แต่เขานั่งคุยไง ก็เลยขี้เกียจ มันไม่มีสมาธิถ่าย เวลาเขานั่งคุยเนาะ เราไปนั่งถ่ายอยู่มันก็ยังไงอยู่ เขาก็นั่งคุยกัน วงกลม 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 เออ ดูสิ เงียบ เงียบมาก กลางคืนไม่มีคนเลย <laughs> วันอาทิตย์ด้วย เป็นวันอาทิตย์ด้วยก็ไม่มีคน แล้วก็จะเงียบค่ะ รถก็จะผ่านมาเป็นบางคัน บางช่วง จะไม่ค่อยเยอะ นี่ก็ผ่านปั๊ม มีปั๊มเอสโซกับปั๊ม น่าจะเอสโซเหมือนกัน <coughs> รถก็จะวิ่งห่างๆ รถจะวิ่งไม่เยอะ เพราะว่าช่วงคนอยู่บ้าน อันนี้ก็ถึงร้านมอเตอร์ไซค์ที่เคยมา ร้านเนี่ย ร้านมอเตอร์ไซค์อยู่ซ้ายขวามือเนี่ย เมื่อก่อนจะมาบ่อย เพราะว่าก่อนแกทำมีมอเตอร์ไซค์ ก็จะมาบ่อย ตรงนี้รถวิ่งผ่าน รถวิ่งมาถี่ช่วงนี้ เนี่ยรถก็จอดข้างทางเต็มเลย อันนี้ไม่ได้มีงานนะ จอดตามบ้านคน บางทีเขาก็มากินข้าวตอนเย็นกันอะไร
Degré et demi.
Yeah.
I see no more snow, huh?
2 องศา ช่วงนี้เวลา 2 องศา รถจอดเต็มเลย บางทีเขาก็มากินข้าว มีแขก มีอะไรก็จอดกันเป็นแถว มันยังมีงานอะ รถจอดเต็มสองฝั่ง เป็นบางจุดอะ บางจุดนี่สองฝั่ง เอ้ย มีคริสต์มาสยังอยู่ ไฟยังไม่เก็บ ไฟตรงนี้ยังไม่เก็บ นี่เขาทำไมยังไม่เก็บอีกเนี่ย เออ ทำไมเขาเก็บช้าจัง ปกติเขาเก็บแล้วเนาะ แสงต้นคริสต์มาสยังไม่เก็บ ไฟเขียวไปได้ เนี่ยดู ไปทางไหนก็เงียบค่ะ ไม่ว่าจะเส้นไหนก็จะเงียบ ซากุระ ตรงนี้จะเป็นต้นซากุระ เดี๋ยวฤดูใบไม้ผลิจะสวยมากเลย ช่วงเดือนเมษา เมษาพฤษภา เนี่ยดูดิ รถจะจอดเต็มแนว ตรงทางที่จอดรถหน้าบ้านเขาเนาะ ที่เขาไม่ได้เอาเข้า แต่บางทีน่าจะมาบ้าน น่าจะมากินข้าวด้วยกันนะ เขาก็มีที่เก็บรถอยู่นะ จอดรถอยู่ แต่บางบ้านก็มีสองสามคันเนาะ บางบ้านก็มีหลายคัน ก็ต้องจอดข้างนอก ไฟทาง อันนี้ไฟทาง มีไฟทางด้วย ว่าตรงนี้ไฟตรงนี้พอจะสวยหน่อย ดูสวย ตรงนี้ไปเป็นสว่างสอง เป็นทางแยก ไฟจะเยอะ ตรงนี้จะใกล้ปั๊ม ใกล้ที่ล้างรถ มาล้างรถประจำตรงนี้ เส้นทางที่จะถึงที่ล้างรถ เออ ไฟสวย แกมาทางไหน ไฟสวย สวย เนี่ยถึงแล้วเนี่ย ตรงที่ล้างรถ ตรงที่มาล้างรถประจำ ทางซ้ายขวามือ ขวามือเนี่ย ฝั่งจอดเต็มเลยสองฝั่ง ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ย ตรงนี้มีหิมะอยู่ตรงกลางนะเนี่ย หิมะอยู่ตรงกลางนะเนี่ย สวยจังเลยอ่ะ ดูดิ หิมะอยู่ตรงกลาง หิมะอยู่ตรงกลางนะเนี่ย น่า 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 หิมะ หิมะอยู่ตรงกลาง หิมะอยู่ตรงกลางเนี่ย ตรงนี้เข้าไปในนี้มีแต่หิมะแล้ว เออ แปลกมากเลย ตรงนี้เขา ตรงอื่นเขาไม่มีนะ ตรงอื่นยังหายหมดแล้ว แต่ตรงนี้ยังพอมีหิมะอยู่ ดูดิ หิมะ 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 หิมะเกาะ ถ่ายหิมะหน่อย ตรงอื่นเขาไม่มีนะ ตรงอื่นเขาเก็บหมดแล้วนะ ตรงอื่นเขาเก็บหมดแล้วอะ ดูดิ ลมแรงด้วยนะ นี่ทุกคน หิมะกลางคืน หิมะกลางคืนจ้าทุกคน เนี่ยมันอยู่ที่อยู่หิมะกลางคืน แสงกลางคืน แสงกลางคืน อุ้ย อุ้ย หมาเห่า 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 หมา หมาเห่า หิมะ หิมะ อ้าว ปิดไฟหาย ปิดไฟหาย ไปถ่ายทีเดียวหิมะ ฝน หมาเห็นนิดๆ เห็นน้อยๆ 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 ไปแล้วนะทุกคน เข้าบ้านแล้วนะ ถึงบ้านแล้วทุกคน ถึงบ้านแล้วจ้า See you เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เข้าบ้านแล้วนะคะ ไปเที่ยวกลับมาถึงบ้านแล้ว ว่าฝนกำลังจะมาพอดีเลย เราก็เข้าบ้านพอดี ถึงบ้านดีฝนตก บ๊ายบาย <laughs> สัญญาณไม่มี ถ่ายคลิปเอา สวยมากเลย ดูดิ อู้ สวยจริงอ่ะทุกคน ดูดิ โอ้โห แบบเป็นอันนี้เป็นทาง ไม่ได้เดินเข้ามา สวยงามมาก ดู อู้ ทำไมเป็นสีฟ้า ทำไมคลิปมันเป็นสีฟ้า <laughs> เสียงคอแหกๆ เฮ้ย ยี่เราตกตกตก Connection not good อะ
Yeah.
<laughs> ถ่ายกันเองนะตอนนี้ทุกคน <laughs> เออ สวยมากเลย ถ่ายกันเองนะ
Continue.
Wait, wait a little, wait a little. <laughs> ถ่ายกันเองนะตอนนี้ทุกคน ถ่ายคลิปกันเองแล้ว <laughs> Connection good เหรอ
Where you see that?
เออแบบว่า I see you need to see you เหรอ สวยมากเลยแต่ว่าสัญญาณโอเคไหมอ่ะ มันสวยจริงนะทุกคนดูดิ สวยมาก โอเค แกจะไปแล้ว ถือสองเครื่อง
I go take for the
เนี่ย สัญญาณหายทุกคน <laughs> สวยมาก
You see how
อืม เยอะมากเลยอ่ะ มันเยอะ เยอะจริงอะทุกคนดูดิ
Faut pas toucher, hein?
Yeah.
Comme ça, descend comme ça.